เหนื่อยล้ามาจากที่ไหน ก็รู้ว่ามีที่นั้นรออยู่เสมอ ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมแล่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม มันเป็นที่ที่แสนคุ้นเคย ไปที่ไหนมองหาทุกที่เลย ทำให้มีแรงต่อ ทำให้ก้าวต่อไป บรรยากาศละมุนหลากหลาย นวดละไม
สวัสดีค่ะ ชื่อหมอนันค่ะ ร้านอยู่ที่โคราชนะคะ ที่ร้านก็จะมี นวดไทย นวดเท้า นวดกดจุดสะท้อนเท้า นวดน้ำมัน นวดประคบ นวดอบสมุนไพร นวดสครับขัดผิวค่ะสำหรับสุภาพสตรีก็จะมีนั่งทาน รมยา ทับหม้อเกลือค่ะ ร้านอยู่ที่สถานีจิระค่ะ สถานีจิระ สถานีรถไฟค่ะ Foot Reflexology เป็นการนวดกดจุดสะท้อนนะคะ จะกดจุดสะท้อนที่เท้าเอาไว้เพื่อส่งสัญญาณไปถึงอวัยวะต่างๆภายในร่างกายค่ะ เบอร์โทร 064-449-4651 ID Line nanna6649 ค่ะ
มันเป็นที่ที่แสนคุ้นเคย ไปที่ไหนมองหาทุกที่เลย ทำให้มีแรงต่อ ทำให้ก้าวต่อไป บรรยากาศละมุนหลากหลาย ชีวิตนอกเข็มของนาฬิกา ได้พักผ่อนคลายที่ตรงนี้ เลือดลมลั่นไหลหัวใจชื่นดี คือที่ที่แสนรื่นรม นวดละไม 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 นวดละไม